นิทานเรื่องอุปทานดอกบัว กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหญิงชราคนหนึ่ง ชื่อว่ายายบัว อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางทุ่งนา แม้นางจะมีชีวิตที่เรียบง่าย แต่หัวใจของนางเต็มไปด้วยความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา ทุกเช้านางจะเก็บดอกบัวจากสระน้ำใกล้บ้าน มาใส่บาตรพระ นางเชื่อว่าแม้ดอกบัวธรรมดา แต่หากถวายด้วยจิตที่บริสุทธิ์ ก็จะมีคุณค่าอย่างยิ่ง ครั้งหนึ่ง ในขณะที่นางถวายดอกบัว นางได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้ดอกบัวนี้นำพาจิตของข้าไปสู่ความดีงาม ยึดเหนี่ยวในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่ตั้ง ตั้งแต่นั้นมา นางยึดมั่นในความคิดนั้น และทุกครั้งที่ใส่บาตร นางจะนึกถึงดอกบัวและความหมายที่ลึกซึ้ง หลายเดือนต่อมา ยายบัวล้มป่วยหนัก และรู้ว่าชีวิตนางกำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงสุดท้าย นางนึกถึงดอกบัวที่เคยถวายพระ นึกถึงภาพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่นางยึดมั่นไว้ในใจ ความคิดเหล่านี้กลายเป็นสิ่งที่นางยึดเหนี่ยวแน่นหนา จนจิตของนางไม่หลุดไปที่อื่น เมื่อสิ้นลม ยายบัวได้เกิดใหม่ในภพแห่งสวรรค์ นางกลายเป็นนางฟ้าผู้มีวิมานอันงดงาม ท่ามกลางสวนดอกบัวที่บานสะพรั่ง นางมีความสุขในภพใหม่ ที่สร้างขึ้นจากพลังแห่งอุปทานที่นางยึดมั่นถือมั่นในชีวิตก่อน ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ อุปทาน หรือความยึดมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีพลังอันยิ่งใหญ่ที่สามารถกำหนดภพชาติที่เราจะไปเกิด หากยึดมั่นในสิ่งที่ดีงามและบริสุทธิ์ เช่นศรัทธาในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ก็จะนำพาเราไปสู่ภพชาติที่ดีงาม แต่หากยึดมั่นในสิ่งที่ไม่ดี อุปทานนั้นก็จะฉุดรั้งจิตใจเราสู่ภพภูมิที่ทุกข์ยาก จิตสุดท้ายที่ยึดถือคือกุญแจสำคัญของการเวียนว่ายตายเกิด